เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการของข้าราชการในเรื่องของบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางได้มีหนังสือแจ้งในเรื่องของขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่พ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เนี่ยนะครับ สามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าเพื่อให้การรับบำเหน็จบำนาญเนี่ยได้รับอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยกรมบัญชีกลางเนี่ยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งหกหกลงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแจ้งไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับว่าตามที่ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการขอรับและการจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ หก วรรคสอง กำหนดให้กรณีข้าราชการพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุสามารถยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้เป็นเวลา แปด เดือนก่อนวันครบเกษียณอายุ ประกอบกับกระทรวงการคลังได้พัฒนาระบบบำเหน็จบำนาญและวิธีปฏิบัติในการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญโดยให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่พ้นจากราชการเนี่ยยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแทนการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญทางเอกสาร ซึ่งผู้ยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จบำนาญสามารถติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานของส่วนราชการและกรมบัญชีกลางได้ตลอดเวลานะครับโดยกรมบัญชีกลางได้พิจารณาแล้วนะครับขอเรียนว่าเพื่อให้การยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็ว จึงขอความร่วมมือนะครับให้ประชาสัมพันธ์ไปยังข้าราชการลูกจ้างประจำ ที่จะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุในปี หกสามเนี่ยนะครับสามารถยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้ก่อนวันครบเกษียณอายุ โดยการยื่นรับบำเหน็จบำนาญต่อส่วนราชการเจ้าสังกัดหรือยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่พ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุเนี่ยได้รับบำเหน็จบำนาญและสิทธิสวัสดิการเป็นไปอย่างต่อเนื่องสำหรับการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับท่านสามารถติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานของส่วนราชการและกรมบัญชีกลางได้ตลอดเวลาด้วยนะครับรวมทั้งเนี่ยสามารถใช้บริการตรวจสอบดูข้อมูลประวัติการเบิกจ่ายเงินบำนาญรายเดือนและรายปี หรือพิมพ์หนังสือรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายของตนเองผ่านระบบบำเหน็จบำนาญดังกล่าวได้อีกด้วยนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ในส่วนของข้าราชการหรือลูกจ้างประจำที่จะเกษียณอายุ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ท่านสามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้อย่างน้อยเป็นเวลา แปด เดือนนะครับ สามารถยื่นได้ กับหน่วยงานหรือจะยื่นผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือมาเรียนรู้สาระประโยชน์อื่นๆกันในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ